เอาสายสิญจน์เนี่ยซ่อนซะให้ดี อย่าให้แม่นาคเห็นเป็นอันขาด ไปสิออกไป ไปเรียกที่ข้างนอก เออพวกเองทั้งหมดอะตามเข้ามาหลบไปตรงนู้น
นาค นาค นาคจ๋า มาหาพี่เถอะ นาค นาคอยู่ไหนจ๊ะ ผมผมมาหาทำไมไม่มาล่ะ นาคเกลียดผัวเลยเหรอจ๊ะ นาค นาค อยู่ไหนอะ
พี่มากจ๋า
นาค นาคจ๋า
พี่มากนาคจ๋า นาคมาหาพี่แล้ว พี่ไม่กลัวนาคเลยจ๊ะ
ก็นาคไปเบียดพี่ทำไมพี่จะต้องกลัวด้วยล่ะนาค หรือนาคคิดฆ่าพี่
นาครักพี่ ทำไมนาคจะคิดฆ่า มีแต่พี่มากนะสิ ปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายนาคได้
เขากลับไปกันหมดแล้วจ้ะ พี่ทนไม่ไหวเตียนนาคเจ็บ พี่สงสารนาค
โถทูลหัวผู้เมีย ยัง